พี่แอนเหมือนคนท้องเลยครับช่วงนี้แอนก็กินเยอะครับ อาจจะบ่แม่นกินเยอะดอกด้วยที่แบบเขาเป็นคน แบบนี้ เนาะอาจจะเป็นแบบอ้วนเร็วผอมเร็วต้องควบคุมเรื่องการกิน แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ท้องนะครับแต่ก็ปล่อยแล้วก็พร้อมที่จะมีครับผม คือถ้าเราจะไปปรึกษาหมอแล้วก็ฝากไข่หรือสิไปเฮ็ดลูกโดยปรึกษาหมอเนี่ยมันต้องจดทะเบียนเดี๋ยววันที่4ก็จะจดทะเบียนแล้วนะครับ วันที่4ก็แอนก็ค่อนข้างที่จะ เดินทางไกลเพราะว่าตอนเย็นของวันที่3เนี่ยอยู่อุบลเป็นงานกาชาดนะครับแต่ก็ขอเฮียตี เพราะว่าแอนต้องมาขึ้นเวทีให้ผมประมาณเที่ยงคืนแต่ว่าอยู่อุบลเนี่ยไปเร็วหน่อยนะครับ 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะครับลงจากเวทีอุบลแล้วก็มาอำเภอปะทายจังหวัดโคราชต่อก็เดินทางประมาณ3 ชั่วโมงนะครับ แล้วเราก็จะกลับเช้าวันที่4ก็จะกลับบ้านขอนแก่นทำธุระเสร็จแล้วแอนก็ต้องไปเชียงใหม่ ก็สิบินตอนแรก